เล่น เราซ้อมเล่นเปียโนเพลงพระราชนิพนธ์อยู่ครับ <laughs> ตายเลยตายเลย
อยากถ่ายเปียโน
เฮ้ยอย่าเล่นดิ อันนี้เล่นจริงนะครับเล่นจริงนะครับนี่ลำวงอยู่ ไปดูคนอื่นกันครับ นี่ครับคุณริวครับคุณริว ริวจิตสัมผัสครับ ไปดูคนอื่นกันต่อครับ ชื่ออะไรครับ
เจอพี่ครับ
ชื่อพีชใช่ไหมครับ ตอนนี้ข้างนอกกำลังทำอะไรกันอยู่ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันว่าทำอะไรกัน สุดยอดสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ย ประจานประจานประจานลง YouTube ประจานลง YouTube เย้
ไอเจปัญญาอ่อน โดนยึดเลย